สำหรับการเทรดสั้นใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วเราได้พูดถึงการเทรดในตลาด sideway นะครับและตลาดที่อยู่ณปัจจุบันณวันที่อัดคลิปนะครับก็อยู่ในโครงสร้างของตลาด sideway นั่นเองนะครับคำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุน หรือการเทรดเก็งกำไรในตลาด Forex และทองคำสินค้าโภคภัณฑ์หรือ ซี เอฟ ดี การเทรดสกุลเงินดิจิตอลรวมไปถึงดัชนีและหุ้นต่างๆ ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต ผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจต่อความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเอง ทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆ ต่อความเสียหายหรือกำไรที่ได้มาจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้นะครับ จะเห็นว่าเงื่อนไขที่เราวางไว้นะครับใน อี พี ก่อนหน้านะครับก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ใครที่ยังไม่ดูนะครับแนะนำให้กลับไปดูก่อนนะครับไม่ได้ยาวเลยนะครับดูให้จบและอย่าพลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับไม่ต้องรีบร้อนที่จะเข้าไปเทรดทบทวนแล้วก็เอาไป backtest เก็บข้อมูลเพิ่มเติม คุณอย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า คุณต้องลองลงมือทำด้วยตัวเอง เก็บข้อมูลด้วยตัวเอง โลกทุกวันนี้นะครับมันง่ายและมันเร็วไปสมดทุกอย่างเลย ทุกอย่างสะดวกสบายไปสมดบางคนเนี่ยดูคลิปไม่จบ หรือดูคลิปจบ แล้วก็ตัดสินเลยว่าระบบนี้ดีหรือไม่ดี บางคนเนี่ยถึงขั้นเอาไปเทรดเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้backtest ระบบในด้านของจุดอ่อนหรือจุดแข็งของระบบ จุดจบก็ลงเอยที่พอร์ตแตกแล้วก็โทษระบบ ทั้งๆที่คุณเทรดโดยที่ไม่มี เอส แอล คุณเทรดโดยที่ overtrade การ overtrade ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิด ถ้าคุณชำนาญในระบบเทรด คุณจัดการอารมณ์ได้ดี คุณมีวิธีหาจุด cut และถ้าคุณเป็นมือใหม่ สิ่งที่คุณควรต้องทำมากที่สุดคือการ Money Management และมี เอส แอล คลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้สอนตั้งค่านะครับ เพราะจะทำให้เสียเวลาเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่เพิ่งมาดู อี พี นี้ก็แนะนำให้กลับไปดู อี พี ยี่สิบสี่ ก่อนนะครับ เงื่อนไขใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราจะเข้า sell เมื่อกราฟเนี่ยขึ้นมาที่โซนนะครับ อย่างเช่นบริเวณโซนนี้นะครับ ขึ้นมาปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ใช้เงื่อนไขตรงจุดนี้เป็นจุด take action sell นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่า ปิดแดงนะครับ ช็อตนี้โดน เอส แอล นะครับ ปิดแดงอีกครั้งนะครับ ลงมาใต้เส้นสีม่วง เราก็ take action sell นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครจะเก็บกำไรที่เส้นกลางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รอให้กราฟเนี่ยลงมาที่โซน ปิดเป็นแท่งเขียวขึ้นไปนะครับ แบบนี้ใช้เป็นเงื่อนไข take action buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่า กราฟขึ้นมานะครับ แตะเกือบถึงเส้นม่วงนะครับ ปิดลงไปเป็นแท่งแดง ใช้เป็นเงื่อนไข sell เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของ อี พี ที่แล้วนะครับ มาดูเงื่อนไขของการเทรดที่เป็นเทรนกันดูบ้างนะครับ จริงๆ แล้วระบบนี้สามารถเทรดได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทรดสั้นต้องรู้เรื่องนี้ ห้า สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว หนึ่ง เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ สี่ จุดในบัญชีรอ ข้อที่ สอง ใช้เงินมากไปหาเงินน้อย โดยการสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีโบนัส สามสิบ เหรียญ เก็บกำไร หนึ่ง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ สามสำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ สิบ เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ สาม เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง สองถึงสิบห้า นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ สี่ ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี ที พี และ SL ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต MSCA และ MISA เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับใหล ด้วยแชท support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX ในวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเงื่อนไขฝั่ง sell นะครับ เป็นโซนนี้นะครับ เราจะหา swing low ก่อนหน้าที่เขาเบรกลงมานะครับ จะเห็นว่ามีบริเวณโซนนี้นะครับที่สร้าง swing low ไว้นะครับ เราก็ตี เมื่อเราได้กรอบแบบนี้มานะครับ เรารอให้เขาเบรกกรอบลงไปนะครับ ปิดแท่งแดงนะครับ จุดนี้เราจะใช้เป็นจุด take action sell นะครับ อ่า SL ที่กรอบนะครับ เก็บ TP หนึ่ง เท่าหรือ สอง เท่านั่นเองนะครับ จุดนี้วิ่งมาถึง TP สอง เท่านะครับ ระยะวิ่ง order sell order นี้นะครับ นั่นก็คือ สองพัน จุดนะครับ เราเทรดในตลาดที่เป็นเทรนด์นะครับ เราจะไม่เก็บสั้นนะครับ ไปดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับฝั่ง buy นะครับ จะเห็นว่าเขาทำ swing high ไว้นะครับ ที่จุดนี้นะครับสองจุดใกล้ๆเลย เราก็ตีกรอบแบบนี้ไว้นะครับ เมื่อเขาเบรกขึ้นมายืนแท่งได้นะครับ เราก็เปิด buy SL ที่กรอบนะครับ เก็บ TP สอง เท่านะครับ ตรงจุดนี้จะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งไปได้ไกลมากนะครับ ใครจะใช้เงื่อนไขของการ retest retest นะครับ เงื่อนไขของการ retest เข้ามา take action ด้วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาสร้างกรอบนะครับ ตรงบริเวณโซนนี้นะครับปึ้งขึ้นมา เราก็ตีที่หางนะครับนะแบบนี้นะครับเขาเบรกลงมาปิดแท่งได้นะครับ จุดนี้เป็นจุด take action sell เก็บกำไร TP สอง เท่านะครับ วิ่งไปมากกว่า สาม เท่าเลยนะครับ ตรงจุดนี้ บริเวณนี้นะครับก็จะมีการสร้าง swing high ไว้นะครับสองจุด เราก็ตีไว้ให้เขาเบรกขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นม่วง เราก็หาจังหวะ take action buy ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจใน volume ของแท่งเทียนนะครับรอให้เขาชัดเจนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีแท่งที่มี volume นะครับ เมื่อเขาขึ้นมานะครับ เรารอให้เขา sideway ก่อนนะครับ แล้วค่อยตีกรอบ sideway อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเบรกขึ้นไปแบบนี้ปิดแท่งมี volume อย่างนี้นะครับ จะเรียกว่าแท่ง imbalance ก็ได้นะครับ เปิด buy นะครับ เก็บ TP สอง เท่านะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟวิ่งมาถึง TP สอง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับในเรื่องของ indicator กับกราฟเปล่านะครับว่า indicator เนี่ยช้ากว่ากราฟเปล่านะครับ หรือสงสัยว่ากราฟเนี่ยเฉลยไปแล้ว backtest ยังไงก็ถูก คุณก็ลองไปเทรดสวนระบบนี้ดูก็ได้นะครับ คนบางคนยึดมั่นและเชื่อถือความเชื่อของตัวเองมาก จนลืมมองไปว่าความเชื่อที่ตัวเองเชื่ออยู่นั้น มันยังไม่นำพาให้เขาไปสู่กำไร เช่น เชื่อใน win rate มาก แต่ก็ไม่เชื่อในระบบเทรดที่เกิดจากกราฟที่จบไปแล้ว ถ้าคุณไม่เรียนรู้จากพฤติกรรมทำซ้ำในอดีตของกราฟ แล้วคุณจะเรียนรู้จากอะไร ไม่ว่าจะเป็น win rate drawdown หรือ risk reward ratio ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากกราฟในอดีตทั้งนั้น สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดไม่ใช่กราฟ แต่คุณควรรู้จักตัวเองให้มากที่สุด ในด้านของ mindset ความเชื่อ และสิ่งที่คุณ action เพราะมันคือส่วนสำคัญในการเทรด สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรด สังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมโซนเทรดสั้นที่แจ้งในคลิปวิเคราะห์ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทรดทองแต่ยังงงกราฟ ปราบทองคำด้วยระบบพิเศษในสมาชิก และยังมีระบบพิเศษสำหรับผู้สนับสนุน นอกจากนี้ถ้าคุณมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยในระบบเทรดหรือการเทรดทองคำสามารถตั้งคำถามเคลียร์ทุกข้อสงสัยของคุณได้ใต้คลิปวิเคราะห์ของทุกวัน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ